อย่าอย่าคิดว่าตัวเองสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวคนเดียวอะค่ะ เพราะว่ามันไม่มีทางที่เราจะทำทุกอย่างร้อยอย่างพันล้านอย่างในร้านได้ด้วยตัวคนเดียวอะไรเงี้ย แล้วแล้วมันไม่ได้เกิดมาในช่วงแบบวันสองวันเนอะมันต้องใช้เวลา
ใช้เวลาอดทนใช่ทำไปก่อน
สวัสดีค่ะน้ำนะคะฉันทชาอดิลักษ์ค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Mizuchol ค่ะ
โบค่ะมณีพันธ์ชนชลทานค่ะ เป็น co-founder ค่ะ
ค่ะก็ Mizuchol ตอนนี้นะคะก็จะมีสาขาที่เป็นหน้าร้านหลักๆอยู่ทั้งหมด เจ็ด สาขาค่ะ ทั้งตามห้างด้วยแล้วก็ที่เป็น standalone ด้วย แล้วก็จะมีขายในช่องทาง e-commerce ต่างๆ รวมถึงช่องทางของ Mizuchol เองด้วยค่ะ
จุดที่ยากมากๆในการเริ่มทำแบรนด์ Mizuchol
ทุกอย่าง
ใช่
เพราะว่าเราไม่มีพื้นฐานเนาะ
เหมือนเราเราเริ่มจากโบเบกันทั้งคู่อะค่ะ
อืม
เริ่มจากศูนย์เลย โบก็ไม่ได้ทำธุรกิจมาก่อน น้ำก็ไม่เคยขายของมาก่อนด้วยซ้ำเออน้ำสักแก้วก็ไม่เคยขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยตอนเริ่มอะมันเหมือนเหมือนเรานั่งมองกระดาษ เอ สี่ แล้วเราไม่รู้ว่าต้องทำอะไร มันก็เลยยากทุกสิ่งทุกส่วน
อืม
ในตอนเริ่มค่ะ
เหมือนบางที่เขาอาจจะเริ่มต้นจากการมีธุรกิจที่บ้านแล้วเอามาต่อยอดหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้มีตรงนั้นกันทั้งสองคนดังนั้นมันก็เลยเหมือนแบบ มันเหมือนเห็นภาพว่างๆอะไรเงี้ยค่ะเราไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นตรงไหนนะว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่ยาก
ก็เห็นว่าน้ำเป็นคนทำงานเก่ง แล้วก็ทำงานจริงจัง แบบว่าทุกงานที่ออกมาจากน้ำก็คือสัมผัสได้ถึงคุณภาพและความสวยงาม
จริงๆมันแบบมาโดยอัตโนมัติด้วยค่ะเหมือนมันค่อยๆมาเนาะเหมือนแบบเหมือนมีโปรเจกต์แล้วก็มาถามว่าแบบเอ้ยเหมือนตอนแรกมันเชิงปรึกษากันมากกว่าว่าเออมีโปรเจกต์นี้แบบสนใจไหมเออมันควรจะไปในรูปแบบไหนดีเพราะว่าน้ำจบเอ่อโฆษณาส่วนโบก็คือเรียน
การตลาด
การตลาดอะไรเงี้ยเขาก็มาปรึกษาเรื่องของแบบโฆษณาว่าเอออยากจะทำแบรนด์นู่นนี่เป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็เลย ค่อยๆอืม
อาจจะเพราะแบบอยู่ทีมเดียวกันแล้วเป็น ผู้หญิงรุ่นเดียวกันเพียงสองคนมั้งก็คุยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คุยไปคุยมาก็เลยอ่ะทำไหมแก
จับพลัดจับผลู
ก็คือการที่มีเราสองคนเป็น founder เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเราอะมาจากศาสตร์ของ advertising agency เป็นสาวนักโฆษณาสองคน ดังนั้นอะโบเลยรู้สึกว่ามุมมองที่เรามองสินค้าชิ้นนี้ค่ะ มันมันจะไม่ได้มองเหมือนคนที่เขาเป็นเมนแบบจบจิวเวลรี่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเวลาอะสมมติเราออกคอลเลกชันมาคอลเลกชันหนึ่งใช่ไหมคะ พอขายไปปุ๊บอะเราก็จะได้คุยกับลูกค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้นในทุกๆคอลเลกชันซึ่ง ลูกค้าแต่ละคนเขาก็จะมาพร้อมความต้องการนะคะ ใช่ แล้วแบบบางทีอ่ะมันก็ เราพอคุยกันเยอะๆแล้วถามน้องเซลล์ทุกคนอ่ะเราจะรู้เลยว่าณตอนนี้ลูกค้ากำลังแบบหาหินอะไรหรือหาพลอยอะไรอยู่ ก็จะเริ่มมาจาก ตัวพลอยตัวนั้นก่อนที่เป็นเหมือนแบบที่ตั้งอัน number one เนาะ
มาจากความต้องการลูกค้าก่อน
ใช่อ่ะสมมุติเรารู้แล้วว่าลูกค้าอยากจะได้พลอยสีชมพู
อืม
และร้านเราไม่มี
อืม
เออเราก็จะเริ่มปักจุดด้วยแบบอ่ะโอเคงั้นสีชมพู
อะไรแบบนั้น
เนาะอืมแล้วก็แตกออกไปเป็นคอลเลกชัน
ใช่ เป็น material แล้วก็พอเราได้ material อย่างเช่นแบบ pink tourmaline อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไปต่อยอดว่า เพราะว่าพลอยแต่ละชนิดมันจะมีความหมายในตัวของมันอยู่แล้วอะไรเงี้ย หรือตัวไหมทองอย่างเงี้ย เราก็จะรู้ว่าไหมทองมันเสริมเรื่องของเงินทองมันมีความเชื่อความหมายแบบนั้น เราก็จะเอาความหมายของตัวนั้นอะไปแตกไปเป็น inspiration ของการสร้าง collection ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เช่นอย่างไหมทองเราก็ไปทำเป็น golden champagne ก็คือพูดถึงแบบเวลาเราชนแก้วแชมเปญฉลองฉลองเอ่อความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็จะลิงก์ไปกับความหมายของของ material ที่เราเลือกมาใช้ด้วยจะเป็นแบบนั้น คือ
ความจริงที่ได้พบ
คือจริงๆอะสำหรับน้ำอะอย่างแรกคือ การที่เป็นร้าน stand alone แล้วเรายังไม่ได้เป็นแบรนด์ที่ดังมากเนอะมันไม่ได้เป็นแบรนด์ที่แบบ well known ที่คนเดินผ่านไปผ่านมาก็จะเปิดประตูเข้ามาหาเราอะไรเงี้ย มันเลยทำให้ยากนิดนึงลูกค้าส่วนใหญ่ที่ไปเจอเราตรงนั้นคือลูกค้าออนไลน์ที่เห็นโลโก้เรารู้ว่านี่มีอะไรขายในร้านอะไรเงี้ยค่ะเออแล้วก็ร้านมันก็เลยจะดูจริงจังนิดนึง
ใช่บรรยากาศภายในร้านนะคะมันจะไม่รู้สึกสบายๆอะเดินเข้ามาแล้วมันจะรู้สึก
อืม
ตึงเล็กน้อยกดดันเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า
กดดัน อืม
มันไม่ค่อย welcome กับ walk in
ใช่
เท่าไหร่แต่ว่ามันข้อดีคือออนไลน์ที่แบบเขาตามมาเขาก็มีเวลาได้ค่อยๆแบบเสพอย่างเต็มที่ไม่มีใครรบกวน
เลือก คือได้เจอลูกค้าแต่ว่าเราแทบไม่ได้เจอลูกค้า walk in เลยเพราะว่าเราไปเปิดร้านที่มันปิดตัวเอง ตอนนั้นว่าจำได้เรื่องนึงแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นการแบบทะเลาะกันขนาดนั้นนะคะแต่คือมันจะมีช่วงแรกๆอ่ะที่อย่างที่บอกคือ นี่ก็จะเป็นคนคิดเยอะแล้วก็แบบว่า กดดันตัวเองสูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีครั้งหนึ่งที่เหมือนฉันบอกกับเธอว่าแบบเหมือนฉันรู้สึกเหมือนฉันไม่ค่อยทำอะไรให้แบรนด์เท่าไหร่เหมือนแบบโบมีหน้าที่ขายทุกทุกเงินทุกบาทที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาจากทางโบอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราทำเงินให้กับแบรนด์ไม่ได้เลยแล้วโบก็บอกว่า แต่ถ้าไม่มีรูปจากเธออะเราจะขายได้ยังไง อะไรเงี้ยเหมือนถ้ามันไม่มี
อืม
material ที่เธอทำขึ้นมาแล้วมันจะขายได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทะเลาะกันตรงไหน
มันไม่ทะเลาะอ้าวมันก็มีการเถียงกัน
อ๋อไม่ได้ทะเลาะกันอันอันเนี้ยเถียงเยอะ <laughs> เออ
ทะเลาะแล้วค่ะ
ทะเลาะแล้ว
ใช่ในตอนนั้นมันก็มีการเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆมันมักจะเป็นแบบนี้แหละคือมันมีความไม่เข้าใจกันบางอย่างหรือว่ามีการชนกันของความคิดบางอย่างแต่สุดท้ายมันก็จะกลับมาคุยกันแล้วก็เข้าใจร่วมกันได้ในที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เธอจะรู้เธอจะรู้สึกยังไงถ้าเกิดเธอไม่มีฉัน
อ่าฮะ อืมคือจริงๆอะน้ำคิดว่าอย่างที่บอกคือน้ำเป็นเป็นเบรกอะค่ะแล้วก็เป็นคนคิดเยอะมากๆน้ำคิดว่า Mizuchol อาจจะจบที่ปีแรกหรือว่าปีที่สองเพราะว่าพอมันเกิดอะไรที่มัน เป็นอุปสรรคเยอะขึ้นหรือว่ามันมีสิ่งให้ต้องคิดเยอะขึ้นอะ น้ำก็จะเลิก <laughs> อะไรเงี้ยน้ำก็เลยคิดว่าบางที Mizuchol มันอาจจะไม่ได้มาถึงปีที่เก้าปีที่สิบแบบนี้ก็ได้ถ้าถ้าไม่ได้ทำกับโบ
ถ้าไม่มีน้ำเหรอ โบคิดว่าภาพลักษณ์ของ Mizuchol น่ะก็จะไม่ strong อย่างทุกวันนี้เอ่อ branding ทั้งหมดแล้วก็แนวทางของเลเวลในการมูของพวกเราหรืออะไรหลาย ๆ อย่างที่มัน sensitive แล้วก็ต้องแบบไต่ตองมาอย่างดีอ่ะมันก็จะไม่ได้ทำได้ดีเท่านี้เออได้ไหมคะ ได้
อย่าอย่าคิดว่าตัวเองสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวคนเดียวอะค่ะ เพราะว่ามันไม่มีทางที่เราจะทำทุกอย่างร้อยอย่างพันล้านอย่างในร้านได้ด้วยด้วยตัวคนเดียวอะไรเงี้ยสำหรับน้ำเรารู้สึกว่าการมีทีม support ที่ดีอะอันเนี้ยคือสิ่งที่จำเป็นวางวาง flow วางระบบให้ดีแล้วหาทีมที่เข้ามา support เราช่วยเราได้ในสิ่งที่เราไม่ถนัดหรือว่าสิ่งที่เราไม่มีเวลาทำมันจะทำให้ธุรกิจมันโตไปได้ได้ไกลมากขึ้นได้เร็วมากขึ้นค่ะ
เพราะว่าไม่ว่าจะขายอะไรไม่ว่าจะทำอะไร ถ้าเกิดขึ้น rank แบบ top top ได้ยังไงก็หาเงินได้มาก ๆ เลยค่ะ
แล้วแล้วมันไม่ได้เกิดมาในช่วงแบบวันสองวันเนอะมันต้องใช้เวลา
ใช้เวลาอดทน ใช่ทำไปก่อน